เนี่ย เนี่ย โอ้ยสอง
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมเหมือนเดิมนะเพื่อน มาเกมใหม่ค่าย pg นะครับ เกมสล็อตเป็นแบบสามช่องนะเพื่อนเช็ค bet หน่อย โอ้ยเฮีย bet ห้าพัน ใครคนเล่นวะนะ ทำไมเขาทำแบบนั้นวะน่ะ โอ้ย bet ห้าพัน อุ้ยคูณร้อย อะไรวะ ได้กี่บาท อ้าวห้าหมุนอ้าว คืออะไร เข้าแบบงงๆด้วย เอาเอา อะไรวะ ยังงงอยู่เลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่เข้าเลยเลย เฮ้ยเรียบร้อย อะไรวะนะ เฮ้ยเท่าไหร่ อ้าวทำไมได้พันเดียวเองอะ ห้าร้อยคูณ อ๋อ ห้าสิบคูณร้อย เบ็ดแล้วห้าสิบบาท ห้าบาทก็มา อุ้ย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  แพงแพงบุ๊บ อะไรวะงงวะ เฮ้ย เอาอีกแล้วอ๋อต้องเข้าหน้านี้เหรอ ถึงจะแพงเหรอ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อย เพราะว่าแรงงงง งงจริงไม่ได้งงเล่นมาไปไป เข้าเดี๋ยวก็ได้ตังค์เนี่ย ปึ๊บ เยี่ย เยี่ยเอ้ยพันหนึ่งเออมับมาให้ โอ้ย เอาตุง เอาตุงเข้าเดี๋ยวก็ได้แน่อุ้ยยี่สิบฟรี เอ้ยอะ รู้เรื่องนี่ นึกมีแค่ห้าฟรี ปึ๊บปึ๊บอุ้ยเกือบได้ยี่สิบฟรีแล้ว เละเละบอกได้คำเดียวว่าเละ เหลือสิบเก้าหมุนด้วยเละ เละ เนี่ยดูเละ จะไปเหลืออะไรอะเพื่อนๆโอ้ยเข้าจังหวะแบบนี้นะ ดวงไหลแบบนี้แหละทีเด็ดเนี่ย เนี่ย โอ้ยสองหมื่นห้าเข้าอะไรวะ อะไรวะ กูงงกับมึงอะเนี่ย อุ้ย เยอะก็น่า เอ้ย โอ้ยอีกหมื่นนึง เฮีย ของจริง เฮ้ย อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าเข้าอีก ยังนิ่งอยู่ ร้อยหนึ่งก็เอา เท่าไหร่ โอ้โหร้อยหนึ่งก็สามพันนะก็รู้เรื่องดีก็รู้เรื่องอุ้ยสี่หมื่นเก้าห้าหมื่นอุ้ยคุณร้อย ไม่ได้เหรอ ห้าร้อย ตีหมุนโอ้โหนี่ยังโอ้โหครึ่งแสนเข้าไปแล้วครับรู้เรื่องนี่ พอแล้วพอไม่เอาแล้วพอพอพอ ไม่เอาแล้วโอเค เลขกำลังสวย หวานเจี๊ยบ ห้าหมื่น โอเคครับผมเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอสติกเกอร์คนละหนึ่งดวงแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนิดนึงนะผมใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามได้เลยนะเพื่อนจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆเกมล่าสุดนะ อัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม